จะหนนเฮ้ยบอยองมือแลคบ่อยไหมมั่งช้อเออ่ายไเฮ้ยอกินข้าวแล้วกินบ่ข้าวขนมกินบ่ขนมกำบเหม็นบ่าลำบากมาสปีสีข่าสี่แล้วบ่นี่กยเตีาก็ชามปีปา ท่านวาพาะ้าหเหยดเดียวไม่โอ้รูัว่าอะว่าอยู่มาบนี้สามปีอุกใจผู้เป็นแม่เนาะไร่าหาของมาใกล้มากโดนลูกดงไยถือลูกดงอย่บ้าบ้าอันมาเขาล่าเพลงนี่ไปเล่ขเพลงเหลงใชยคอยนอไรพ่อได้ก่นอ่ะล่กับผู้ที่วล่กับออ สบายดีเดอ้อกับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกทุกท่านพี่น้องเลยพ่อพ่อก็ปบรบจิตคือเก่าเดอ้อพี่น้องเดอ้อเนาะอ่าอยู่ที่บ้านเนาะอ่าบ้านน้องตุย้ยนี่แหละพี่น้องเอ้เนาะบ้านน้องตุย้ยอ่าน้องที่ว่าถืออลำโศมสามปีเลยแหละพี่น้องเอ้เนาะ มื่อนี้วันนี้เนาะหาทางผูคิดเองกใจมาเขาาทางน้องเพิ่นอีกเพื่อพี่น้องเอ,อ้๋ก็คือว่าเป็นมือที่ชองเนาะแต่ถือว่าตั้งที่ตั้งใจมากเลยล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อนี้นะเพราะว่าเห็นอาการทั้งน้องเพิ่นก็นคือว่าโอ,อ้เป็นตากระบ่าเพิ่นอยู่นะแล้วก็บริจาคความสีสุดซวยเดือเพิ่นสีว่าจังใดดีวาสนะพี่น้องเอ้ยได้แต่ม,มาถ่ายอัปเดตกับเอ็ซีเบิงเลยกะ โลพังเนาะค่ะคำจีหเห็นของทางเอฟซีว่าอาการแบบนี้ควรให้จังไดดีนะนะสิน้องเนาะก็จังไดก็เดียวทั้งมือจิดเองก็คือขึ้นทางเฟซบุ๊กเนาะเดี๋ยว่าสองทางติดตหนึ่งกับทางอพรม่ตของเอฟซีเนาะโทรกันเข้ามา Icana, นควรปรึกษาเนาะหาเด้อยกันเนาะหาวิธีแก้ไขทางครอบครัวเพื่อนี่เิ็ยังไงดีเพราะว่าทางพ forward, euh ่อกับแม่เพื اد, stamps, Maya, ่อนี่ก็คือว่าแหลกพี่น้องเอ้ยแม่ดอนเนาะค่อแม่ดอนก็ทุกข์ยากลำบากในเรื่องเขาเรื่องน้ำกับพ่อแห้งเรื่องนะไรพี่น้องเอ้ยเนาะแต่บ่มีเวลาเวลาไปหาอยู่หากินก็มีแต่ว่ามี ของเล็กนิดหน่อยก็พากันไปเลกเปลี่ยนเข่าเลกนั่มไปนะพี่น้องๆขอกินน้าบ้านน้าเมืองไปแบบนี้นะเดี๋เลยว่าเอาเป็นอีกครอบครัวหนึ่งเนาะที่ว่าลำบากเนาะลำบากแล้วกับมีแนวเปลี่ยนยูแบบนี้แหละพี่น้องเนาะก็เลยว่าโอ้ยหน่าเห็นใจเพิ่นอยู่พี่น้องเเลยนาะมิเตว่าคอมเมนต์กันเข้ามาเนาะทำไทยกันเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อเนาะใหม่คำรึกษา น้ำกันพี่น้องะไรเนาะว่าซีเป็นยังไรเนาะกับทางเขตนี้เนาะเขตนี้ก็ถือว่าเอฟซีมันก็เบาอยู่เนาะคล้ายๆน้องมะนาวกับอานาอือใบเนาะอันนี้ก็จะขอตัวๆให้เอฟซีได้ไล่กัน่าทางมือจิตเองเอามาเปรียบเทียบกันเลยเจ้าบ้านกูเป็นยังก็พี่น้องเนาะเดี๋ยวว่าเคนกระดีไปได้ดีเป็น้องเลยเนาะ เพราะว่ามันกัเป็นอีดีกคือว่าแหละแต่หากว่าพิจารณาการใดกับการขอโทษขอใครเอเจี๊ยนทำลายก็เลยชื่ออันนี้แหละพี่น้องเนาะเป็นน้ำคิดน้ำใจของทางบระเทเองตามควางสามารถเดือว่าตามกำลังพี่น้องเลยเนาะเป็นขนมเนาะดีเบงให้เพื่อนเนาะพอได้ยังได้เที่ยวนะพี่น้องเลยเนาะพอกับแม่เป็นคนแมน่ครับอันนี้ก็เป็นเข่าพี่น้องเนาะเข่าเนี่กับประเทเองนี่แหละซื้อมาให้เพื่อน เห็นเพคนว่าเรื่องเขาเรื่องน้ำเนี่บ่มีเนะาะบ่มีเขามีน้ำพ <c oughs> อเจ๊ดเด็กเลยเชื่อให้ทำที่ชื่อได้นะพนี่น้องเนาะทุงละโลเลยพี่น้องเด้อเนาะทุงละโลเป็นข้าวเจ้าข้าวเจ้าหรือว่าราคาหนึ่งถุงหนึ่งสามสิบเนาะถุงหนึ่งพี่น 30, 000, 30, 000, ้องหนึ่งสามสิบพันสามหมื่นกิ่งประมาณ สิบกระไรเละพี่น้องเอลยเนาะใบยี่สิบกะประมาณ40 60เนาะประมาณ60นี่แหละ60บาทเนาะนะชิประมาณนี้พี่น้องเอลยแมนโยูกสิบาทประมาณนี้อ่าต่ออันหนึ่งได้พี่น้องเอลยเนาะต่ออันหนึ่งทุกอ่างเลยพี่น้องเอลยเนาะที่เอามาให้เพิ่นเนาะแล้วก็เป็นของกินนี่แหละเคประเภทพวกกระตุ้มขนมนี่แหละ เหตุผลแล้วก็อัปเดตนะครับบนมีพี่น้องเอฟซีได้เบิรงเนาะการเป็นอยู่ปัจจุบันนี้พี่น้องเอ๋เนาะไปสร็จปั๊พี่น้องเนาะแล้วก็บบนอาบน้ำมาโอ้ยขุกเจ็ดเดือนเลยได้พี่น้องเอ๋คนว่ากาสิออกมาอาบน้ำนี่ก็กระทั่งเนาะนี่จะว่าเดี๋ยวสิลชายป็นยากาศกับเอฟซีได้เบิรงก่อนพี่น้องเอ๋เนาะคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวพี่น้องเด้อเนาะได้พี่น้องเอ๋ บางบ่ําเฮาเนาะเอาบ่ําสบายดีเนาะอ่าสบายดีสบายดีโอ้มึงนี่อาสาเอาสาแมาปูข้างในแท้เนาะมาจำเหมืนคนนะเอาสาแมาปูข้างในแท้นี่เนาะอ้เกันอีกแล้วเฮาเมื่อวานนี้กับพ่อกันมวันนี้กับพ่อช่วงคำช่วงเล้งไปที่ไลนอาการจังเย็นเนาะสบายดีด้วยพ่อกับแม่รด้วยโอ้ีไม่ทันแท้ดิบอสท่านจะการังอยู่บ้านี่ิเนาะ คุณมอจิตไปนั่งสวัสดีเด้อสวัสดีสวัสดีแม่สวัสดีดีไปเองเ้ยอ้นาก็ชื่อของต้นเด็กนิหน่อยแล้มาวางมาต้นเด้อเป็นเขาเป็นเขาเจ้าเด้อเป็นเขาเจ้าแล้วสุนารงนาะนารุ่มาต้นนี่ พวกไเลยพวกเช่าเห็ดเลยกไรเช่าเนื้อสีเห็ดเลยเนาะหากะมาแต่ใส่ก็พออม่กี้นี่มาแตะเอาเขามาแต่เอาเขาได้หลายบ่ได้ชอบหนึ่งอนเอาไว้นองชอบหนึ่งป็นชอบข้าวเปือกหรือข้าวข้าวเปลือกฮะลยประมาณก็ได้ยู่ังเพิ่งหนึ่งเพิ่งหนึ่งฮะลเพ่นว่าเนไปซีก็ได้ยู่เพิ่งหนึ่งเนาะพอยู่ได้อค่ได้ได้ผู้หนึ่งไปผู้หนึ่งยู่ฮะเลยเราชิปะนี่รับวัด เช้านี้เกอัได้ควาัวโคบงูอะไรที่เชิงนี่นะครับแม่ยู่ดานี่เห็นงัเนาะงวก็ย่าดิมันมันย่ายเนาะย่างย่างนามันจะเห็ดดิ้งพอเขาบอกแตดิ้เขได้พอเชื่อว่าหดุ่นนมูลบมนาพิฆาตเรียกว่ามูเห็นเท่าทุกนี่และมัมูเหยงเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้คือเช้เาสกัดนี่คือเชี้ทุกพูดไปพูดเลยย่าเท่าทุกเลยมูเห็นได้กับย่าพอไปอยากมักนาะมูเห็นเท่าดีก็ดิ้ง อารมณ์ดีบ่มาหน่อารมณ์ดีมือนี่คือเงียบมือนี่เนาะธรรมดาธรรมดามือนี่มื่อวานนี่ป๊บ่ธรรมดาบ่มื่อวานนี่เห็นนะสิเราเออมื่อวานนี่วัดอุญสินเมื่อวานม่ได้เอาเพฝนมาอาบน้ำเนาะเอ้ยเอ้ยเอ้ยน้ำก็ต้องใช้มาเนาะเป็นมาสีมาเมื่อนนี่บ่ติดหนีไปก่อนเนาะติดหนีไปก่อนติดหนีไปก่อนจ้ะ เดือนละหกเดือนจอ๋อหอวเจ็ดเป็นยังเนาะหอวเจ็ดเดือนก่อนเป็นยังคือเอะไรเนาะเจ็ดเดือนจังหวะแม่เนาะใช่ฉันมันเล่าฉันเดี๋ยวเวลาเวลามันเล่าพอมันด่ถี่ธรรมดาเพมือนบอกเออหงส์จะได้หงส์เอาว่าตัวตั้งชะพิตั้งชะพิตนะว่าพอมันมามันมันพอมันเล่ามันมาขึ้นอยู่ไรมันมาขึ้นอยู่ มืดบดเหมือนวะบูชาเลยมันใจอย่างเลยมิ่งเลยมันคึบมากเลยได้มันหมามันเหลามันสามันมันปฏิป็นญาขนาดน่ะมัอธิบายอ่ะมันบอกคึบโลดมืดบดเบาไปเลยไหมวะเยอะเบาเลยนะก็เป็นเบาไปเลยเนาะคืนมีคุณแห้งได้อะใช้มันได้ โอ้ยได้บ่แมนว้าเป็นหมอเป็นแตกเป็นช่างอามากคนมากพอมอแหกใจกระโป๊ใช่บามันหันบ่แมนมอไดน้ำมันไดเป็นอยากได้อยากกินมันนั่ง้ยนั่งด้อบนี้หลังจากขึินงานจะภาพมันเป็นยาต้มระชายด้ยวี้วนีกับยายากระชายวนี้อะไออันนั้นชันวายโบหานใหญ่เพลงบบพี่น้องยากระาท เจ้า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 ห้องมอใหญ่เลยเนาะบ้านนี้นี่มีอั้นมูเขาบอดูเขาเขาบอนีวิธีการมันยากินเขาแล้วคุณควหันกินน้าใช้น้ามโนตีใช้น้ามโนอีกเยะเนาะได้ใช้บอตี้ใกระทุกเนี่ยหายกระทุกเอาหายมันกระทุกได้ขายเยอกินเนาะ กันแล้วสิเอาแล้วไปคน้ำแบบ้าไปไปเนาะมุดบ่มาเชียงเชียงมีการเชียงเลยกันว่าเอาไปนี่ก็ได้ยุ่บน้ำนำในเลยต้องใส่กับมือได้ใส่กับมือไอ้เนองไปเชียาทิ้งไปคนกูได้ใส่แนี่นหลุดเนาะคนคนมันไปที่จะว่าเข้ามาทั้งทั้งออกกิจกิเนี่ยคือเขามีเงินแหละเขาซื้อยามาให้ยาๆๆยามันอารมณ์มันนั่นน่ะ หามันอันนั้นก่อนจะอันนั้นยังว่าไข่อะ้รจะเย็นก่อนนะมันจะเย็นว่าหูพวงเนาะมันก็ว่าเวลานี่จะไปชัยหญ้ามันเบามันเบามัจะไปชัยหญ้ามันเบาวางหันนั่งชักหญ้านั่งเผานั่งผู้เชี้ลุงเฮงอยู่เบื้องชนหันมันก็จนเอาฟัวชักหญ้าดีแล้วจะขาวิ่งกันจะท้าเอาฟัวผู้ที่ช่องไปทางใหม่ได้มันเป็ณฑิว บัดว่าก็บว่าเนาะบว่าบัดล้ะนอนนอนบ่บ่อะไรบุดคืนได้เวลายามยามกลางเว้นมันก็นอนมันก็นอนบนไม่มาชิบบ่อนอนมันก็นอนนี่ผักก่อนถูกไหมไนบ่คือเมื่อคืนนี้ได้เสียมือมันชินเมื่อคืนนี้เป็นได้นอนนอนบ่จ็บมากเจ็บเลยเจ็บมาบาน ที่หาที่หาโอ้เอ๊คแล้วมันจะหาให้ท่าแม่อยากกินเขาได้ไหมน้อนดี่บอันนั้นดีจัดไายชียวเอ้พี่ดองเลยเนาะมีแต่ว่าเมื่อนี้กะาาเอฟซมาเบิ่อนกอนนี่กะยันว่า่ลเกิอจากเบิ่งก่อนนะว่าเป็นไดได้ะยนะดูสถานการณ์มบนกอนเนาะในเรื่องเคสเกิดนี่นะเบิ่์ว่าควรเห็นจังเดดีเอฟซี่กิยัง เนียห่าคำกี่เห็นมาหลายทานอยู่เนาะจังววาเขากะออโน้ังคำตอบจากทางอีกทคอมเมนต์เดินเข้ามาแหละนะครับแทยบรรยากาศแหละครบอีกเบิ่งแต่ว่าพอได้อ่าต้งต่มไหมบ้าพอได้ีเนี่ยนนี่บ้อได้เอาโนว่านยังบ้างอ๋อว่านอ๋อนอนเวลาเขาแบนั้นแตกับนอน หางยาไปค่ะเด้ยาขึ้นเขาแล้วยาเด้ยาสูบโอ้ยยาเด้ตะก้าเกาไปชิไปชูบ่อยาเขาชูใกล้ๆกับมันไปอยู่แล้วนี่มันในบ่ดนีนอันนี้โถูเฮงมากเฮงมากเรื่องยาเมาอะไรเฮงมากเอาเอายาอะไรงังไนี่มันเป็นชิมซะไม่ชูแขนห้ำมอดีต้องมาดิต้องมังมี่นอนใต้่างนี่จะปีชามปีเลยมันบอก สามปีปลายเลยเป็นอย่างน้นนอยูตารางสามปีเลยเลาบริข hmm. kind of uh. ินหอดทังเพื่อนแลวมันยหกาเนาะบริข้นแล้วพอพอเลยเห็ดเตี้ยมยังว่าชีอยากงายเป็นยากนะอันนี้คงขึ้นไาอย่างง่ายไปทางาใ่นี่ชีนี่้คาสกระต๊อบง่ายออกมานอกพี่เห็ดกระต๊อบปองพอได้สบายเนาะเอวย้องมากยังใครได้อันนี้ามากอย่างีะมีวมูครูมาได้เอ้ย้องนะมาเผาู้จกดยม อาชา่ใาชามันนี่มันว่าไปทุที่ลดนเนี่ยคนพินโอคนบุญผ้าเขาว,ว่ามือเจ,อานะเจอ้ามามือเจ้าชุมพิชามันได้บ่บออ่ได้ชาอ่บ่เข้ามาฮะนะมือเจ้าชุมไปชามันได้ว่นัน,<บ>นเด็ดขณะมือเจ้าขึ้นไปใส่ฮนคนที่ไปชสยสูก็ไม่ชายสูเพราะว่าขัานฮิตกระต๊อบนี่พอคขึ้นสีิตแบบไหนกระต๊อบบ่ไปชิดง่ายบสี่สสห<า>ม,มันๆๆ <c oughs> อานาบานนี่สี่ฮิตกระต๊อบกระชิแอ้มันเมันอยู่มันอนนระบายมันทำน้ำดำมา เตียงบ่เอาใส่เตียงบ่เตียงนี่ได้สิเตียงใหม่นี่บบนี้สิเตียงพี่น้องเนาะเตียงประมาณจะชงอันเนาะแบบคือเฮาน่ะไปชื่อให้พระเจ้าแบบนี้เออชั้นนี้ได้ลูกเลยชั้นนี้เลยประมาณนจะเป็นศาสตร์เนาะเนาะแล้วก็เอาพาแม่กระจาดเนาะเจ้าเอาในนั้นเนาะพี่น้องเนาะพาแม่กระจาดเอ็มสังกระซีโยโดโประมาณจักแพ้นขึ้นมาเฮ็ดสังกระซีนี่ประมาณว่าหาหุกเพนไปแล้วโอ้ยธรรมดาอยู่เนาะ แต่กาเรื ens, <ita> ่องไม่ไม <quer wa> <Be good>. ่เช่นบ่างยเพราะต้องเอาไม่ยังไม่ชีเปะไม่ชี้เปะได้รยดูเดีวนี้ยบ่ไม่ย่โอ้สิ่งจะได้ทง่มันจะวบขึ้น้าว่าลายแต่ว่าฉันก็ลาประมาณนะบขนประมาณฉันมันฉันบขึ้นเช้าชีาชิพนี่และช เพื่อนเช่าเชมัดเี่เขาเอาได้่ไหช่ามันมีรกเช่าอะไเช่ามันก็ได้อ่นี้่ามีเต่ไม่สร็นครับมราสังกสังกีตียงเนาะตียงเท่นั้นางยผผ้ามมังห้ามมันก่อนโอ้ยกเสียไว้ใช่ไหมพ่อไม่คมคดพ่ออ่ะนี่เลยผอเาเชียไว้ดีเลยดีเลยนี้โเลยเนาะดูิประจำวันชีวิตประจำวันต้องเนนี่แนาเบิ่งไหนเ็ได้ก็แม อันนี้บ่ชหญ้าเอาใบยังใช่เอาใบยังนะใบบระเขียบเจ้าเะใบบระเขียบใบบระเขียบใบกระเขียบเออมันบวชขิวบ่เนาะบวชมันงานก็บวชขิวธรรมดาทุกคนได้ลรความดันคนห่าบ่ชอย่าว่าเป็นไข่ยุ่ไข่ยากแล้วเพิ่นให้อ้าวอันนี้เพิ่นว่าอ๋ออันนี้ปลาบวได้อันนี้ปลาปลบวได้ได้ยานเลยกินเข้าแล้วก็เป็นห้าแล้ได้ยาบ่อืม แค่ได้ย่าแล้วก็ไพ่แล้วก็ชูแล้วปกอารมณ์เย็นแบบโอ้ยหัวเออแล้วก็ห้องเพลงเล็กจิ๋นหน่อยลองเบิ้งบ่างใชเนาะฮะเพิ่นตอนนี้บ่ได้ว่าจังได๋เพิ่นสิสืบดีบ่เอาไปหาไปอาลองเบิ้งดู้วยลองเบิ้ง้องชีวิตประจำวันเพิ่นพี่น้องเอาโนายคงกลับไปเลรอเอาหัวหูมากแล้วนะเราลักลัหูอ่ะในริมไม้ไม่รู้จักคำพูดอะไาลักลัเลยรากลับไปเหรอ

เฮ้ยโอ้ยเาได้ด้ยเาช่างเตรียมสติได้ม่น้หน้าน้เบ่าเจ้หน่อยคนจ้หน่อยนจ้หน่อยนงเฮ้ยยมือแล้วคอยบรเบักช้อนเอให้งามปเฮ้ยเอออ้ยเฮ้ยเาไปเลยดูเฮ้กินข้าวแล้วกินบ้ข้าวขนมกินบ้ขนม

สุตีกันบอสุกันบอเอาเดูดูดการเอาบอไทยดกันแบบแบบไรตีกันแล้วก็เสิรกันเบิ่งมองเองเอ้ง่ายเออเลาย่านทัเนาะ านโตู <Cornell> ้มาแห่ก่อนให้ไปช่างบรเหันบอกขนมหันเออเอัดไม้อยุงเลโผลมาบอกอะไรกันอยางนูดุกแม่มันไม่ไปนะจ๊ะอ้าวชุกไ้เานเนาะยี่ดีเดี๋ยวมีคนอยากยงโง่มาเด้อขนมไมด้กินเด้อัเกูม่อยู่ไทยเฮ้เห็นยังไงเนาะอ๋อมาส่งกูขั้นปยังใส่เอามืนะ Ồ oh. แหมว่าบ ah. nam mà. Bà Nam น้ำบ่ขึ้นไปฮอดไทโอ้ยขึ้นหน้านี่ๆลูกค่ะอ๋อชั่น <laughs> Mắc chừa cao xịn cao này ôi chị nó ơi nó à thử làm sổ ma sám tì Chị nó ơi nó cú năm bạc thì cứ mê Mê men bò ơi bảng. Bảng. năm bạc men năm bạc ma sám tì chỉ khảo xì là này ก็ชามปีกปลาขั้นว้าคอตาห้าเหี่ยวเหี่ยวไอโอทัวน์อะว่อยู่มาแบบนี้ชามปีอุ้กใจผู้เป็นแม่เนาะไรอย่างไงไม่ได้กินแหงปแต่ว่าแม่นี่ยังบ่ได้แบบว่าเอายาเนาะมาให้กินเนาะแม่บ่กแต่ว่าวิธีแบบนี้เขาต้องปวดน้ำเนาะบบบนี้เนาะตะกี้บ่ได้ปวดน้ำบอ ว่าเป็นเมดแล้วนะุนมามาุาานวา้พลงม่เมื่อะกนเป็นแบบชีชาชนแหละแต่ว่าเข้าไปชื่ออยู่ในห้องหมอหรือว่าปัจจุบันนี่กักับชีเพงกลัวยันหันนิรอัยแบบนี้นะจาปีแ้วเมบริได้ไปซื่อาปีอวานี่<อ>ปะ,ปะยาบริจินทอดาสามปีเลยเม,<อ>มจังหวะนาไนดี แล้วก็เอวยน้องกับป้าแ้าบันนี่แล้วก็แม่ก็เล่ยวาว่าเฮากับก็เป็นว่าไปเห็ดแล้วมันเป็นกําเหนิดกับปล้ที่ว่าขับกรรมก็คือแม่กับพ่อเนาะเป็นมาแล้วก็ยทุลันนี่แบ๊บข้าราบ๊เป็ดเนี่ยแล้วก็ไปบานแก้วดยหาเงินหาค้ำใช่ได้เนาะหาเงินหาค้ำมาให้แม่ แล้วลาไว้ก็บ่ได้พอปีอีนะ2ปีแล้วค่โอ้ยเนาะตะกี้ก็สติยังดีเนาะแม่เนาะโอ้ยผมเรานี่เหลือมามาผมทางแม่นี่ตัดิ่มบ่ตัดได้คือห่างหมู่คือห่างพชงนี่คือห่างน้องเออน่ะเคยไล่ผัวเนาะเราได้ผัวชมวผัวผัวผัวล่าสุดนี่เขาเจ้างบัดนี้แก็ผัวเมื่อเมื่อเมื่อแล้วยิงนําบ่ได้อ๋อเขาเจ้าบ่อยู่นําเด้อบดนี้เนาะ คนพัวกัคนเชี่ยใหญ่โต้มาเพื่อนก็ได้ใช่ก็โตมาโต้มานนโอเมต้มานื้อปูนี่บ้างแลปิดปะกันแตงแกวแตงกเป็นมาทีทีแล้วก็อ้เปมาีมือะอปด้เาเชื่อมือยังไงนฮนคนเลกเดคอคนหคนเลกคนเตะบิด่นนะคนตะบิดนะก็อาวัยเป็นยังยังบ คนแลกนี่คับคนปายเป็นอะไรคือว่าป้าอันนี้ฮะคับป้ากับอมัจฉีแล้เป็นปลนะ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 อะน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 ไนะนะนะน่นะนนะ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 น่นงนนะนนะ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 นนะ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 ่ะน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 นะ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 นนะ็นนะะะนะนนนะนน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 นีะนน ดอัน้ว่ฮล um, mm ้ว hmm. ่าเกดวกับเด็กน้อยผู้ไรสิมานี่เขากับโบก้ามาเนาะออบขได้ขโบก้ามาเนาะอ๋อพือผู้เป็นแม่กัพอในเขาใกล้ไี่ิกับ่เป็นยังบ่ เคยอยู yeah. ่บ่เคยถืออยู่บ่เคยถืออยู่บ่พอกันมบด้ยว่า้าเขามาไก่มาอย่งโดนลุกดงเคยถือกดงอยู่บ่เอันนาเขเล่าแงนี่ปเล่าแงเพงชคอย้านอยพ่อนี่ว่านี่กันเล่ากับ้เที่เล่ากัอ๋อ เพากบนี yeah, uh ่ยเห็น huh. ว <Okay. S 2> mm ่มันมันให้กาคารตาที่ล้ยอนาบอลแต่ตีมันเนวิจิตรเรามวัดตด้มันมือเลยห่วยทงบัวดิอันนั้นเรียมันหลวมเหนื่อยดิยากเลยใ่คนมาน่งให้ถ้าปเทบอกหลวอันนั้นพอเลโอ้ยเนาะพี่หนอยเนอจังว่า จะหาอยู่หากินพ่อแม่ก็ลำบากเนาะถ้าจิไปหาอยู่หากินยังเจ้าชื่อเจ้ามันเบิ่ว่าเจ้ามันขาดของกินเฮงกระทิพงแรวโลที่บ่มีทสินอยบอกเป็นลอยเป็นจังลูกแต่อันนี้ก็ยังจะขาดขาดไปหาพบลูกว่านีื่ออี่กินเชื่อกินอยู่บ่ดีแดีแ้วดีแนดีแน่จับน่งับน่แกเเป็นมีทัง อแล้ววัดต้องพ่อพอนี่ต้องได้จืดพี่นะังแงตั้แงดาบดาบนั่นจสีเลยค่ามันจสีแล้ค่าทั้หมมันขาดห้าคนราชบานแม่น้ำมันอยูวัดแม่แน้ำผู้จักแล้วมาไั้คาอว่าไปชิดลุงใต้เขาว่านี่อยู่ที่คุเที่ยงนี่โค้ทาแล้วยินเสียปากมัจับได้โฉอมันชิโตนเที่ยงนี่ใช่ว่ามันอยู่นี่ใช่ โดนลมเยี่ยบมาที่เป็นปีกลงาพอแล้วแม่พอก็ยังดีที่ว่ายังญานอยู่ได้บางคนเขาจะบริยานได้เนาะบางคนบริยานไปยังคึ้นอยู่เนาะอุกใจอยผพอเป็นพอเป็นแม่พี่น้องเอ้ย หนึ่งจะกใหรที่ชองมาห้องไปใช้กระบ้ากาบูมาได้ไปนอนวันฉันคาบเกย่องช้นสันจากกับอยากไปได้อันนี้หันบ๊อบมีหลุดมีล่างมานหลักจั่งรับได้บ๊อบเลยบ๊องจะคอยได้หลุดเขาบอกคุณ้องแต่ด้รถไทยที่กุ้งกินอยู่ดอกหนาเนาะง่ามอยู่นาอุ๊มันบ๊มีหลดไทยบอบแมนบอกประมาณจะชอปีหนึ่งฉันเขาบ๊นบจะมันได้หันบ๊อบได้ลอยไปก็ได้นาแต่ว่าบอมีแนวคดที่ชื่อ บบมีแนวดึงีน้าวาเรี่ยนั่นลูกว่องก็เลยแบบเป็นคนอึดเขาอึดน้ำไปเลยแบบอันที่ว่า่ได้เห็ดใหน้านิ่ต้มแต่ลูกเป็นม่โดยตะกี้ก็เห็ดอยู่กอยพ่อด้กี้อยู่เฮ็ดได้ว่าเรื่องรถเรื่องล่างเด้ตะกี้เด้จ้าอาได้เออจ้า้รับตอมากอ่ะจ้าแต่ว่าลูกเต่าเป็นนนี่มันก็เลยบ่มีกิจกระจเนนะมีน้ำใจเดเลยไอ้บ้าคนมีนี้เนาะ้้้้ำ จากที่ว่าเฮาวชำนั่นก็ยังพอแห้งแล้วนะแล้วมาเป็นอีกบบบนี้แาบแห้งกระติกบบบนี้เนาะบ้านนี้หันชีวะบ้านนี้เฮาหมูสีวะขีแข่งเยอะๆห่าวบ่มีรถห่าว่าเฮาก็บ่มีช่องก็บ่มีเงินท้ำนี่ได้ถมือช่องนี่นี่ช่องชาเมื่อนเนาะประมาณช่องชาเมื่อนี้ได้กับเมื่อช่องเนาะรถหันบ่อแต่ว่ามีเงินหันได้พวกเวียงลกมาช่วงหอดักซ้ำหอดเวียงนี่พออยู่เตลนี่เนาะเออมีอยู่บัดอึศ มันโบมีเงินนี่สิน่อจะคอยย่อมเลยอันนี้เลยแทนว่าได้รถน้ำหมูโอ้ยคนโบมนเบาก็กินน้ำหมูทั้งวันเรื่องข้ำต้องว่าโบมีสิบุกใจซชมปนี่เนาะอันนี้คือว่าเรื่องคนแบบคือคว่ำเฮาโบมีพี่น้องเลยเนาะโบมีบัดยิ่งมาเป็นแบบนี้นะพี่น้องเลยไม่ให้ชมเช่นกันคำว่ามีรถมีลาบัดเรามีอ่าเหน้าตะก้าเฮ็ดบัด สิบ่หาขอเข้าขอน้ํามาเพื่อผู้นี้เนาะเฮามีแล้วเบิ่งแต่ใดบ่เห็นหน้าอยู่นี่บ่เออบ่เป็นหยังเนาะบ่เป็นหยังเนาะับัวมึงได้สินอนได้ค่อยเว้าเบิ่งค่อยเว้าเบิ่งงว่าเราอันนันไดรบเป็นหยังบ่ซั่นอย่าล่างบ่บ่เข้าไปันเข้ามเข้ามาเกิดมันเป็นจะานี่โอ้ย จักไปกางไปยเขาเป็นเชฟองปู่เลยนะนึกว่ามเียนเชฟาบชอบพวงเขาเลยแมนแหละขึ้นนะฮะหมู่บนาบานแบบวงการวบกาเนายากได้ยังเขาถูกนีแล้วก็ประมาณคิดตัวนี้อีกได้ได้เป็บยเนาะเบิงเบิงแต่น้ำกันเป็นแเนาะนี่แหละอนาดันเป็นผ่นก็ไดขอนญาตได้ไหมเด้อซองเบงก่อนได้ไหมเด้อ อ๋อก oh, ็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเฮือนซั่นแปนเพิ่นง่ายๆคจังได๋ก็คือว่าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามีแต่เป็นําคิดกําลังใจให้เพิ่นพี่น้องเนาะตอนนี้เฮาก็ยังอยู่ที่อ่าเฮือนเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็ได้ FC ก็คอมเมนต์กันมานี่เด้อพี่น้องเนาะอ่าคเฮ็ดจังได๋ดี่ซั่นพ่อกับแม่เพิ่นกําลังใจหลายพี่น้องเอ้ยอ่าเฮ็ดยังก็บ่ได้เพิ่นก็ได้โอ้ยเนาะ แฟชั่นมีแต่ว่าที่ว่าคลิปเขาไปหาน้องเพิ่งอีกเกิลก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็จบก่อนพี่น้องเนาะรอติดตามชมคลิปต่อไปพี่น้องเลยมาหาสบายดีสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ